อุ้ย
เฮ้ยใช่
ยังไม่เห็นเลยมันเป็นซองอุ้ย
อ่าโอเค เฮ้ย
อย่าเห็นอย่าเพิ่งเห็นการ์ดอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็น
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องอยู่เฉยอยู่เฉยนี่
เฮ้ยอย่ามองอย่ามอง
ไม่เห็นอุ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันกลมๆอ่ะ
มันกลมทุกตัว <laughs> มันหัวมันกลม
<laughs>
หุย
หัวสีเหลืองอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเมก้าพลาซ่าสะพานเหล็กแล้วเราจะมาจุ่มกันในงบ ห้าพัน บาทดูซิว่าเราจะได้อะไรกันบ้างแล้วเธอจะจุ่มอะไรบ้างวันนี้
ทุกอย่างห้าพัน
<laughs> ทุกอย่าง ห้าพัน โอเค
ใช่
น่าจะได้เท่าที่เราอยากได้เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกันครับไป โอ้โห เฮ้ยอยากได้ตัวนี้อาเนี้ย ไป
ตอนนี้นะ
หนึ่งจุ่มหนึ่งจุ่ม ของนี้นะฮะหนึ่งจุ่มของพี่นัท ใครไปหนึ่งจุ่มครับเหมือนจริง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ยนี่คือการสุ่มแบบนับ อ่านี่หนักสุดตัวนี้แหละ ต้องโดนโปโป
โอเค
วัดน้ำหนักก่อนวัดน้ำหนักอยู่น้ำหนักอยู่
เอาไงเอาไง
เฮ้ยตัวกลางเขาว่า work ได้ครับหนึ่งตัว ตัวไหนก็ได้ที่ถือกีตาร์ อ่าจุ่มมาให้พี่หน่อย ไม่ใช่ อ่ะเอาตัวนี้ โอเคมั่นใจตัวนี้ว้าวนี่นะคุกจุ่มให้นะครับนี่ให้น้องจุ่มตัวนี้ให้ตัวไหนก็ได้มันน่ารักหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้หนักสุดมันหนักสุดมันมีโอกาสที่จะเป็นตัว นี้มาโย
โอเคได้ตอนนี้เราได้กล่องจุ่มมาเต็มเลย
มา
เดี๋ยวเราไปเปิดกันที่บ้านดีกว่าว่าจะได้ตัวไหนมาบ้างตัวที่เราอยากได้หรือเปล่าไปรอดูกันครับ
ไป
กลับมาจากเมกาสะพานเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือกล่องที่เราไปจุ่มมาหลายจุ่มมากๆเลยนี่กี่อันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอันในงบ ห้าพัน บาทได้ถือว่าเยอะไหม
เยอะมาก
เอออันไหนของเธอบ้างเนี่ย
ทุกอัน
ฮะอ๋อโอเคของแฟนก็เหมือนของเราเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าเราอยากจะเริ่มเห็นอันไหนกันก่อนดีเธออยากแกะกล่องไหนก่อน
เอา เอาดอกไม้เขาก่อนได้ไหม
อ่ะดอกไม้พี่นัทอยากได้สีไหน
อ่าเขาอยากได้ทุกสีเลย
อ่าโอเคอยากได้ทุกสีแปลว่าอันไหนก็ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเดี๋ยวเอาอันทั้งหมดนี้ลงก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาจุ่มไปทีละอันดีกว่าครับทุกคนไปโอเคครับเดี๋ยวเราเรามาเริ่มแกะอันนี้กันเลยเชิญครับ
ปกติเขาแกะไงก็ไม่รู้นะ
เขาได้ตัวเดิมอันซ้ำอะที่มีอยู่อันเนี้ย <laughs> อัน้เดิมร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได ไม่ไม่แน่นอนเชื่อเขา
อันเดิมอันเดิมอุ๊ย
เฮ้ย
แกะให้เห็นก่อนยังไม่เห็นเลยเฮ้ยแล้วยังไม่ทันได้เห็นอะไรอะ
อ้าย
สีเหลืองเหรอ
สีเหลือง
อ๋อสีเหลืองคือตัวไหนอ๋อตัวนี้อุ้ยน่ารัก
เฮ้ยมันยิ้มอ่ะ
น่ารักอ่ะน่ารักเลย
น่ารักอ่ะมันมี
นี่การ์ดเป็นแบบนี้การ์ดน่ารักมากเลยครับทุกคนอืมมีกลิ่นหอมๆนิดนึงเหมือนเขาซักมาให้แล้วเนาะ
เฮ้ยไม่กิน เขาซักอะไรล่ะ
อ๋อไม่ได้ซักเหรอ
ดอกไม้เขามีกลิ่น
อ๋อโอเค เมื่อกี้ของเธอไปแล้วของเขาบ้างนี่น้องอาเนียอยากได้น้องอาเนียผมอยากได้ตัวที่เป็นหน้าตกใจอันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะได้ไหมนะครับได้มาจุ่มละสี่ร้อยราคาแรงอยู่นะถ้าพูดถึงแกะแบบ หุ้ย
เฮ้ยใช่
ยังไม่เห็นเลยมันเป็นซองหุ้ยอย่าเห็นอย่าเพิ่งเห็นการ์ดอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็น
อ๋อโอเค เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยนี่ หุ้ยมันขนนิ่มๆอ่ะ
นี่เหรอสีฟ้า
ตรงไหนวะ
พี่เดาว่าสีฟ้า
เฮ้ยสีชมพูฟุ๊บเฮ้ยได้ตัวล่าเริงก็น่ารักตัวนี้
อ้าว ตัวนี้ได้ตัว happy
นี่ทุกคนน่ารักมากเลยแล้วมันยืนได้ไหมอ่ะ แอะมีที่เป็นแผ่นรองไหมอ๋อมีฐานรองโอเคถูกใจครับทุกคน
มีฐาน เบบี้มอลลี่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ตัวไหนก็ได้สำหรับเขา
คือไม่กะเอา secret เลย
ไม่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 
แต่เมื่อกี้มีน้องบอกนะน้องบอกว่าได้ secret เพราะว่าหนักใช่ไหม
แกะแล้วนะ
แกะเลยแกะเลย
แกะแบบไม่ขายต่อนะ
ไม่ขายอยู่แล้วช่วยแกะด้วย
เฮ้ยอย่ามองอย่ามอง
ไม่เห็นไม่มีใครเห็นทั้งนั้นตอนนี้แม้แต่น้องก็ยังมองไม่เห็นว่าคืออะไรอุ้ย
เอ้ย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 อุ้ย
ลองเฮ้ย
อุ้ยทรงน่ารักมาก
ตัวไหนอ่ะจับลองจับดูดิ
มันกลมๆอ่ะ
มันกลมทุกตัว <laughs> มันหัวมันกลม
<laughs> เพราะว่าได้ตัวนี้แน่ๆเลย
ได้ตัว baby how are you อ่ะลองแกะดูลองแกะดู
ไม่รู้อ่ะขอแกะนะคะ
หุย
หัวสีเหลืองอ่ะเอาเหลืองทุกอันเลยนี่หว่า
ไม่ใช่ตกใจนึกว่า secret
เฮ้ย
นึกว่า secret แต่ไม่ใช่มันเป็นตัวนี้มันเป็นตัวนี้
<laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นตัวนี้ มันเป็นตัวนี้อู้น่ารักมีอันนี้ด้วยมันไว้วางข้างๆกันกับอันนี้อู้ ไปกันต่อที่กล่องอันนี้กันดีกว่าทุกคนพระถังซัมจั๋ง <laughs> เป็นกล่องที่แบบอยากได้เจ้าตัวพระอันเนี้ยทุกคนเห็นไหมพระตัวเนี้ยที่นั่งดอกบัวกับพระถังซัมจั๋งคือบอกเลยว่าที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวทั้งนั้นนะทุกคนมันแล้วแต่คนชอบจริงๆเนาะว่าเราชอบอันไหนอยากได้อันไหนเนาะคือแบบเราไม่ได้จุ่มตามกระแสแบบตัวตามกระแสอะไรเงี้ยเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยชึบชึบชึบมันไม่เห็นอุ้ยเฮ้ยได้ดอกบัว
มันไม่มี ดอกบัว
เฮ้ยอยากได้อยู่พอดี
เฮ้ยมือดีว่ะ
แน่นอน
มือดีอ่ะ
นี่นี่อุ้ยอุ้ยน่ารักมากอุ้ยมันสวยกว่าที่เห็นในตู้อีกนะ
มือดีอุ้ย
อ่ะอันนี้มา Care Bear นะครับได้มาจุ่มละสองร้อยแปดสิบนี่ Care Bear อยากได้สีอะไร
ไม่ไม่อันเนี้ยของเขา
อ๋อโอเคโอเคโอเคมีการทวงคืนด้วยนะ
เพราะว่านี่ไงก็เลือกมาสองจุ่มใช่ไหมอันนี้เขาเลยติดสติกเกอร์ให้
อ๋อโอเค
มีสติกเกอร์ไหมอันไหนของพี่อันไหนของ อันนี้ของพี่ผู้ชายอันนี้ของพี่
เอา
โอเค
เขาอยากได้สีฟ้าอยากได้สีฟ้าตัวนี้เห็นไหมตัวนี้ตรงนิ้วชี้อ่าอยากได้ตัวไหน
นี่ เขาอยากได้ตัวสีชมพู
ไปแล้วครับไม่รอแล้ว
เอ้ยไม่รอเลยเหรอ
ไม่รอแล้ว เฮ้ย ถ้าได้สลับตัวแรกกันเปล่า
ไม่แลก
ไม่แลกด้วย
มันคือดวงใครดวงมัน
ได้อะไรวะ ได้อะไรวะน้องฟิล์มขำอะไรอ่ะ
น้องฟิล์มขำอะไร เห็นแล้วด้วยเหรอของพี่เหรอ ของพี่ก๊อตเหรอ
สีฟ้าโอ้โหเขียวปีเลย <laughs> เขียวปีเลยทุกคน สีอะไรอ่ะ โอ้โหไม่ได้สักสี
สีส้ม
เขียวส้มมาเลย
เฮ้ยแต่น่ารักนะทำเป็นเล่นไป
เออแต่น่ารักจริงแต่น่ารักจริงแต่อยากได้ตัวสีชมพูอ่ะมันหมุนหัวได้ปะอ๋อไม่ได้เนาะ
เฮ้ยน่ารักมากทุกคน
มาเปิดตัวใหญ่บ้างดีกว่าเอาตัวไหน
เอาตัวนี้เลย
โอ้ยตัวเนี้ยทุกคนเป็นตัวที่ผมเนี่ยอยากได้มากก็คือตัวที่เห็นเนี่ยตรงเนี้ยชินจังตัวเนี้ยอยากได้มากขอให้ได้เถอะ
เขาขอทายได้ไหม
ทายว่า
ทายว่าเธอได้ secret เลย
โอ้
secret เลย
นี่คือ secret เหรอตัวล่างสุดอะ
ไม่รู้เดาเอา
อ่ะเอ้า <laughs> ถ้ามันเห็นมันก็ไม่ใช่ secret หรือเปล่าทุกคนแต่คิดว่าเขาได้ตัวนี้ใช่ไหมเขาได้หมีแน่นอน
เออ ตื่นเต้นอ่ะ
อืม อุ้ย ถ้าได้ตัวนี้นะบอกเลยว่าบุญหวยงวดนี้ไม่ถูกละอยู่กับกล่องสุ่มหมดละ
เดี๋ยวเขาดูเขาเขาเขาดูให้
เฮ้ยมันแกะยากมากเลย
แสดงว่ามันต้องได้แล้วแหละทางเนี้ย
เฮ้ย
มันไม่อยู่เป็นไรปะไม่เป็นไรให้มันนอนเลย
<laughs> ตัวไหนวะ
ตัวที่เขาบอก
ไม่ใช่ใช่หรอตัวนี
เฮ้ยตัวนี้
้
ไอ้ตัวนี้
นี่นะครับผมได้ตัวนี้มาก็น่ารักดีแต่แบบไม่ได้ตัวที่อยากได้ ต้องไปแก้มือทุกคน ต่อมาเป็นไอตัวนี้นะทุกคนตัวนี้ตัวน่ารักมากน่ารักแบบน่ารักสุดๆอะแล้วคิดว่าอยากได้ตัวไอ้นี่ใช่ไหมเขาเรียกว่าตัว ที่มีมากระดกใช่ไหมน้องกุ๊กเออมา
มามาโยก
มาโยกมาโยกแล้วเราใช้แบบ skill ของน้องกุ๊กบอกว่าตัวหนักๆคือจะได้อะเธอแกะเลย
ได้
อันนี้จุ่มละสี่ร้อยยี่สิบนะฮะ ต้องบอกเลยว่าไปสุ่มกล่องจุ่มเนี่ยก็คือสุ่มราคาด้วยนะแต่ละร้านเนี่ยราคาไม่เท่ากันถ้ามีเวลาหน่อยก็เดินเลือกๆแล้วก็จะได้ราคาที่แบบดีกว่านะครับ ถ้าเราเดินดีๆๆก็จะได้ราคาดีๆๆ
เฮ้ยอย่ามองอย่าง
อุ้ยมันเป็นตัวที่เธออยากได้เหมือนกัน แกดูสิ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้ยเป็นตัวเธออยากได้เหมือนกัน
เฮ้ยมันน่าทึ่งมาก
น่ารัก น่ารักอ่ะ
น่ารักมาก เย้
อุ้ยกล่องใหญ่อีกเหรอ
กองใหญ่กองใหญ่คิมมอนคิมมอนน่ารัก
อยากได้
เธออยากได้ตัวไหนตั้งแต่เธอ
ถ้าเขาได้เขาอยากได้ secret ตัวนี้
อ๋อ
Devil
เขาอยากได้ตัวสีชมพูเปิดแล้วนะ
เปิดเลยเหรอ
เอา
<laughs> เปิดนี้อย่างนี้
อ่าโอเค
เฮ้ยเห็นแล้วอะ เห็นแล้วจริง
อุ้ยบ้า
เห็นแล้วจริงเนี่ยตัวสีชมพูอุ้ยตัวตัวทุเรียนไม่ใช่ตัวเม่น
อุ้ย
<laughs> ได้ตัวเม่นเห็นการ์ดก่อนการ์ดมันอยู่ข้างบนโอ้น่ารักตัวเม่น
เอ้ ยเห็นการก่อน เขาคิดว่าทุเรียนใช่ปะ
<laughs> อุ้ย
อุ้ยน่ารักนะ
น่ารักมาก
น่ารักมากทุกคน
จริงน่ารักจริงอ่ะ
มันนุ่มนิ่มมากเลยอะค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวต่อมาเปิดกล่องฮิตที่สุดที่ตอนนี้ราคาแรงมากนะฮะแต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่ราคาแรงอันนี้คือลาบูบูนะฮะของ Pop Mart นะได้มาจุ่มละสามร้อยห้าสิบถ้าได้ลาบูบูนี่ก็คงแบบโชคดีนะแต่ถ้าไม่ได้ก็คงไม่เป็นไรแต่คิดว่าอยากได้ตัวบูสีแดงอะบูตัวเนี้ย
ลาบูบูกับตันวะ
ใช่ลาบูบูกับตันอ่ะลองเปิดดูนี่ผมตั้งใจนะสามร้อยห้าสิบนี่ราคาดีมากนะตอนแรกไปเดินหลายร้านมากเลยอะประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยยี่สิบอยู่อย่างนี้หมดเลยอะกว่าจะมาเจอนะครับตัวสามร้อยห้าสิบ
อุ้ย
กัปตันกัปตันกัปตันการ์ดจะออกนะการ์ดจะออกโอเค ขอจับก่อน แป๊บนึงเอ้ยมีหูมีหูเอ้ย ไม่มีหูอ่ะ ชัดเจนเลย เกลือ นั่นไง ได้ตัวนี้ทุกคนคือตัวอะไรอ่ะผีเหรอเสียใจอ่ะอันนี้เสียใจจริงไม่ได้บู้อ่ะอยากได้บู้
อันนี้คือใครเลือกมา
อันนี้เขาอ่ะให้น้องกุ๊กเลือก
เออ
อันเนี้ยให้น้องฟิล์มอันนี้น้องฟิล์มมือแม่นมากเลย
ใช่อันเนี้ย
เดี๋ยวดูดิดูน้องกุ๊กดิตัวชงของรายการเลยน้องบอกว่าเนี่ยหนูว่าแม่นมากหนูแบบโหกล่องสุ่มขั้นเทพ
หนักว่ะ secret เอาวะ
เอาก็เอาเอาสิก็เอากล่องนี้นะผมอยากได้อะไรก็ได้ที่เป็นแบบมีกีตาร์ถ้ามีกีตาร์แปลว่าน้องกุ๊กแม่นมากถ้าอย่างนี้ถ้าแบบแม่นขนาดนี้นะทุกคนจ้างน้องไปจับกล่องสุ่มได้จ้างน้องไปจุ่มได้
เอา เอ้ยอยากเห็นอ่ะ
เอาขาดทั้งอันเลยทีนั้น ยางมาอยู่ในกล่องนี้อ๋อติดอะไรเอ่ยอ๋อติดอันนี้
เฮ้ย เฮ้
เฮ้ย
ย
ทำนึงนะขอจับก่อน อย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็น เฮ้ยมันตัวก้างๆอ่ะไม่มีกีตาร์ไม่มีปีกด้วย
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี
โอ้โห เอ้ยขอกีตาร์ไม่ได้ทักตัวเลย
้
Secret เอาวะเทคนิคดีๆนะครับน้องๆ
มักเต้นเหมือนน้องกุ๊กปะวะ
เออว่ะ
เออถ้างั้นอะ
เนี่ย หน้าเหมือนน้องกุ๊กเลยนะทุกคนดูเนี่ยน้องกุ๊กถ้าคุณอยากเห็นน้องกุ๊กเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลยนี่นะฮะหน้าเหมือนน้องกุ๊กเป๊ะเลยนะฮะ
นี่การ์ดเขานะคะ
น้องกุ๊กเลือกตัวละครที่หน้าเหมือนตัวเองนี่หว่า จุ่มสุดท้ายครับทุกคนเป็นจุ่มที่เรียกว่าผมเนี่ยอยากได้มากเลยกังฟูแพนด้านะอันนี้คือแบบอยากได้มากตัวที่อยากได้อยากเป็นโปโปอะครับที่ไม่ใช่ตัวอื่นเลยอยากได้โปโปตัวไหนก็ได้เพราะว่าผมชอบดูกังฟูแพนด้ามากๆดูตั้งแต่ภาคแรกยันภาคสุดท้ายเลยนะฮะมาดูกันว่าจะได้ไหมเออ จุ่มนี้คิดว่าน่าจะได้โปโปนะเพราะว่าหนักใช้สูตรน้องนะน้องบอกว่าตัวไหนหนักคือแพนด้าเพราะว่ามันยิ่งหนักเฮ้ย
เฮ้ยแพนด้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ปะ
ตัวนี้ปะเนี่ย
ใช่ปะวะคือมันออกมาเป็นอันนี้ก่อนเลยแต่หนักแต่หนักจริงคิดว่าน่าจะเป็นโปเพราะโปโปกินเยอะ
น้องลูก
นี่อุ้ยอุ้ยขนมันเป็นแบบกำมะหยี่ด้วยโอ้ texture มันดีมากคือดีมากอะ
นี่การนะคะ
โคตรเท่อะครับน้องๆคือน่ารักสุดๆเลยอะอันเนี้ยจริงชอบ โอเคครับผมทุกคนและนี่คือทั้งหมดที่ผมไปจุ่มมาได้นะครับผมก็ในงบทั้งหมด ห้าพัน วันนี้ก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่เพราะว่าได้ตัวที่อยากได้เยอะอยู่เนาะ
ใช่
ชอบทีเด็ดถูกใจไปอีกปะ
ไป
อ่าโอเค ตามนั้นครับทุกคนก็ถ้าอยากเห็นผมไปจุ่มอีกไปรอดูกันครับผมว่าถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะเดี๋ยวผมไปจุ่มเพิ่มอีกเดี๋ยวจะเพิ่มงบด้วยจาก ห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่น บาทไปเลย
ว้า
อ่าเดี๋ยวไปรอดูกันถ้าถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมเอาแค่หนึ่งร้อยไลค์นะผมเพราะอะไรเพราะอยากไปจุ่มเองนะฮะแต่ขอสักหนึ่งร้อยไลค์กันได้ไหม
ว ได
อย่าปั๊มนะ
้
แน่เดี๋ยวชวนที่บ้านมาจะกดไลค์แน่นอนเลยคนนี้นะฮะเสียตังค์อีกแล้วนะทุกคน <laughs> โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะไปจุ่มที่ไหนกันอีกก็รอกันตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับไปแล้วผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย